สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยวันพัดทรงเหล็กเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ มื้อนี้พามาอาสมฤาษีเณรค่ะพี่น้องค่ะ มาส่องอ่างน้ำมนต์โค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด็กเด็ดๆเหล็กแม่นๆงวดที่แล้วก็มีคนถูกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีคนดวงดีกับ ปู่ฤาษีพรหมเมธกันหลายคนมาก มี คนมาจองโรงทานกับปานนั้นค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมาจองโรงทานเพิ่นถูก เพิ่นมาขอพรปู่ฤาษีพรหมเมธเนาะค่ะเนาะ ถูกสามตัวตรงๆเลยค่ะพี่น้องเลย งวดนี้ก็เอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ เพื่อนๆเห็นเป็นเลขใดเลขใดตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเด้อค่ะเด้อ เลขในอ่างก็มีอยู่หกตัวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มีสาม มีสอง มีสี่ มีเจ็ด เจ็ดนี่ก็เป็นหนึ่งก็ได้เด้อค่ะ แล้วก็มีเก้า เก้ากับหกก็ตัวเดียวกัน แล้วก็มีห้า เลขมีอยู่หกตัว กลับหัวกลับหางก็เป็น อ่า หกเจ็ดแปดตัวเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆบางคนก็สิ บอกว่าเลขหลายตัว เลขอีกสองตัวก็สิครบสิบว่าซั่นว่า ก็บ่ว่ากันค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็บอกไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ผู้ใดมักได้ชอบก็ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ กด ซับสไครบ์ นำเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ผู้เพิ่นโชคดี ผู้เพิ่นดวงดี เพิ่นมีบุญวาสนาตกกันเพิ่นก็ถูกเนาะค่ะเนาะ ผู้บ่ถูกก็ บ่ต้องคอมเมนต์นะ บ่น่ารักเนาะค่ะเนาะ บ่ชอบก็เลื่อนผ่านไปค่ะพี่น้องค่ะ ผู้เพิ่นถูกเพิ่นร่ำรวยเพิ่นได้โชคได้หมานก็เยอะแยะ ผู้เฮาบ่มีดวงบ่มีวาสนาเฮาก็บ่ถูกก็บ่ว่ากันนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้บ่จับให้เด้อค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสิจับเอาเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขมันก็สิเกาะกันอยู่กับสองสี่สี่สอง สองสามสามสอง เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ก็ดังๆค่ะพี่น้องค่ะ ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดห้านี่ก็น่า ห้าหกหกห้าก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดสี่หกห้าห้าหกหกห้าก็เลขพศใหม่เนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ ซื้อค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะพี่น้องค่ะ คนผู้ผู้มักผู้มีบุญ วาสนาต่อกันเพิ่นก็ถูกเพิ่นก็ ร่ำก็รวยเนาะค่ะเนาะ เลขก็ตัวแดงๆลอยเต็มอ่างอยู่ค่ะพี่น้องค่ะคันสิจับเป็นเลขสามตัวก็สิมีมันสิเกาะกลุ่มกันอยู่เนาะค่ะเนาะ สองสี่สามกับ เจ็ดหกห้า อย่างนี้นะคะเด้อ เด็กที่มัก ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าเบิ่งตัวเลขแล้วก็ไหว้ขอพรองค์กุมาร ทองเจ้าสัวเฮงองค์ใหญ่ๆตั้งอยู่ข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ภาพนี้ถ่ายไว้นานมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะถ่ายไว้หลายปีแล้วตั้งแต่เพิ่นสร้างใหม่ๆพุ่นเนาะค่ะเนาะยายวันก็ไปประจำอะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงโควิดนี่ก็บ่ค่อยได้ไปค่ะพี่น้องค่ะติดโควิด ติดสถานการณ์บ่เป็นยายวันติดโควิดค่ะติดสถานการณ์โควิดค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยจ้า